อุ๋งอิ๋งตัวจริงเสียงจริงมาแล้วเมื่อแรงเจอกันนะลูก
โอ้มาไว
บ้องแม่จับมือเลยลูก แม่จับมือนะลูก จับมือขอกอด เดี๋ยวเมื่อแรงเจอกันกับแม่ มาไทยเลยจ้ะ
หนูมาถ่ายหน่อย
ไผว่าอุ๋งอิ๋งบ่ดัง ตลาดแทบแตก สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็มาเว้ามาคุย เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชน ขวัญใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกผู้ทุกคน และก็โดยเฉพาะนะครับ เวลา ร้องลำจบครับพี่น้องย่างเข้าตลาดก็เป็นขวัญใจ ของพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่อยู่ในตลาด ทุกผู้ทุกคน คนที่โด่งดังในตลาดนะครับ ถือว่า คนดังของแท้ครับพี่น้อง ดังทุกที่ ทุกสถานที่ทุกเวลาดี สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ ลองมองย้อนกลับไปเบิ่งในสมัยที่ อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องร้องเพลงตามท้องตลาด ต้องบอกว่า ระยะเวลามันเปลี่ยนไปได้ หลาย เปลี่ยนไปหลายครับ แต่ว่าการดำรงคงอยู่ของอุ๋งอิ๋งนะครับ การอยู่ ตัวตนแบบใดก็ยังอยู่คือเก่า เวลามองไปในตอนนั้นนะครับ อุ๋งอิ๋งนี่ร้องเพลงในท้องตลาดบางที่ครับ เจ้าของร้านค้าเพิ่นก็บอกว่า ไปบังร้านเพิ่นแหน่ นั่นนี่ นะครับ มีหลากหลายสตอรี่หลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเปลี่ยนไปครับ ยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกว่า ร้านค้าทุกร้านครับ ร้านค้าทุกร้านแทบอยากจะให้ไปร้อง หน้าร้านพุ่นเด้ ยิ่งไปร้องหน้าร้านก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนร้านค้าเพิ่นนำ มีแต่คนฮักคนชม มันเปลี่ยนไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง ซึ่งสิมองย้อนกลับไปสิไปเว้าไปว่ากันก็บ่ได้ เพราะว่าทุกคนก็เป็นวิถีชีวิต เป็นสตอรี่ของแต่ละคนก็บ่คือกัน ครับแต่เมื่อมาถึงตอนนี้นะครับ ถือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สู้ สู้อีหลีครับพี่น้อง สู้ตั้งแต่ ยุคแรกจนฮอดยุคมื้อนี้ก็เรียกว่าเดินตามความฝันของเจ้าของ จนประสบความสำเร็จ และก็เป็นคนที่บ่ถือเนื้อถือตัวนะครับ อยู่แบบใดกินแบบใดก็ยังอยู่คือเก่า สองปีที่ผ่านมานะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายๆท่านนะครับ ทั้งสิเป็น เอฟ ซี คนใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามานะครับ เห็นความเป็นอยู่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทั้งครอบครัวอยู่แบบใดก็ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้แสดงตัวตนโอ้อวดนะครับ ว่าเจ้าของมีเงินว่าเจ้าของดัง นี่แหละครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่ที่สามารถอุ้มชูผลักดันให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เติบโตในวงการนักร้องหมอลำแบบนี้ไปได้อีกโดนครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นวงการใดเวทีใดที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีส่วนร่วมในการมอบความสุขให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ทุกเวทีทุกสนามเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการมอบความสุขให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ และการเป็นคนที่บ่ได้เลือกปฏิบัตินะครับว่า เอฟ ซี แบบนี้ฮักหรือบ่ฮักนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับเป็นคนที่บ่ได้เลือก เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ยากดีมีจนนะครับ ขอให้มีหัวใจในการมักนักร้องหมอลำเสียงร้องเสียงลำขอให้มีใจที่ฮักในตัวตนของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแท้จริงแน่นอน เท่านั้นนะครับอุ๋งอิ๋งต้องการ และก็ต้องการที่จะร่วมเดินทาง สร้างฝัน สร้างสรรค์ผลงาน ให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมทุกคนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่อุ๋งอิ๋งตั้งใจและปรารถนาที่จะเป็นอยู่แบบนี้ครับพี่น้อง ก็ฝากไปถึงนะครับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับฮักในตัวตนของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขอให้ฮักกันดนๆไปแบบนี้ให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะสร้างสรรค์ผลงาน สร้างบทเพลงออกมาสู่สายตาของทุกๆท่านนะครับให้มีความสุขทั้งหน้าเวที แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการแสดงอยู่แถวภาคอีสานบ้านเฮานะครับ อีกดนนะครับกว่าสิวนเข้ามาในกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลสมุทรปราการแถวนี้นะครับพี่น้องพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับก็อดใจรออดใจรอสักพักหนึงครับพี่น้องหลังจากงานแถวภาคอีสานบ้านเฮา เบิดลงนะครับ หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญงานกุศลหลายๆแถวภาคอีสานนะครับ เบิดแล้วจึงสิโอนมาหา อดใจรอนิดนึงครับ เพราะว่าเบิ่งทางใดอยู่ทางใด ถ้าเป็น เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ให้กำลังใจให้ความฮัก ไปให้กันอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศแปรปรวนหลายเนาะ อากาศแปรปรวนทั้งพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ ดูแลสุขภาพร่างกายในการเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนครับ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน ก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel นะครับเพื่อเป็นความและกำลังใจ ในการเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กำลังใจกันครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ